ก็สวัสดีครับ วันนี้มีอีกหนึ่งชิ้นต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ เป็น เลดหัวเลดนะ หัวเลสหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะฮะ รุ่นรวยชนะจนนะ นี่เป็นไง ชื่อรุ่นก็กินแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นซาติน แล้วก็ลงยาแดงนะเป็นเนื้อซาติน ผมเรียกถูกว่าไม่รู้นะ คือหลังๆมาเนื้อผมไม่ค่อยรู้จักเนื้ออะไรมากมายเท่าไหร่ เพราะมันมีหลายเนื้อมากเลย นี่ลงยาอย่างดีนะ บอกเลยว่าลงยา คนลงยาเนียนเก่งมากนะ เนียนกริบเลย ลงยาได้เนียนกริบเลยนะครับ รับประกันของแท้ให้ด้วยนะ ด้านหน้าก็จะเป็นเสือสองตัวเหมือนเดิม แล้วก็มียัน ซ้ายขวาเลย บนล่างซ้ายขวา แล้วก็ขอบนี่ก็เป็นไข่ปลาล้อมเป็นกรอบนะ สวยงาม ด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังก็เป็นเขียน เริ่มจากซ้ายก็เป็นยันนะ ซ้ายก็เป็นยัน ด้านบนก็เป็นเลขยันเหมือนกัน แล้วก็ตามด้วยเปิดซูมเข้าไปหน่อย เลข run number นะครับ เลข run number เลข run number ต่ออยู่ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นยัน แล้วก็เลข run number แล้วก็รุ่นรวยชนะจน แล้วก็อันนี้เป็น โค้ดนะครับ เป็นโค้ด เป็นโค้ด นี่เป็นโค้ด ไม่ชัด ชัดไหมอึบอึบอึบมาชัดๆหน่อย มาชัดๆหน่อย แสงไม่พอหรือไง นี่ เป็นโค้ด แล้วก็เขียนหลวงพ่อเพี้ยน แล้วก็ฉายาท่าน แล้วก็ต่อโค้ดอีกทีวอถอนี่เป็นโค้ดวัดนะครับ คือโค้ดวอถอนี่วัดเกริ่นกฐิน ย่อมาจากวัดเกริ่นกฐิน แล้วก็เป็นยัน อีกหนึ่งตัว แล้วก็วัดเกริ่นกฐินด้านล่าง จังหวัดลพบุรี 2564 นะครับผม สวยงามเลย ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้นะ ผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้หมดเลย ถ้าชอบและ add LINE ID มาได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือตรงกดที่ปักหมุดนะ ที่ปักหมุดไว้ว่า add LINE ID เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อน มันก็จะพาเราไปเพิ่มเพื่อน นะฮะ ที่ปักหมุดนะฮะ นี่สวยงามนะ ผมบอกเลยว่าสวยโคตรสวยเลย นะผู้หญิงใส่ได้ ผู้ชายใส่ได้ ข้อมือผมค่อนข้าง มือผมค่อนข้างเล็กนะ บอกก่อน ก็เล็กพอประมาณ พอประมาณไม่ได้เล็กมาก แต่ว่าพอประมาณเป็นคนมือเรียวๆอะนั่นแหละไม่นี่ แต่สวยผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับนี่ เพราะว่าถ้าเอาไปเลี่ยมปุ๊บ ก็ เอาไปเลี่ยมพลาสติกห้อยคอก็ได้นะไปเลี่ยมเป็นสามห่วงก็ได้ เลี่ยมพลาสติกห้อยคอก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเลี่ยมพลาสติกก่อนแล้วก็ให้เขาถักเชือกคล้องก็ได้ถ้างบน้อยหน่อยนะ ก็สวยเหมือนกัน ถ้าเป็นเลี่ยมเงินก็อยู่ตกประมาณ 1,500 2,000 ประมาณนี้ครับไม่เต็มที่เต็มสุดๆก็ไม่น่าจะเกิน 2,500 นะแล้วแต่ค่าเงินเขาว่า ช่วง แล้วแต่ค่าเงินช่วงนั้นแล้วก็ค่าช่าง ว่าร้านเจอร้านโหดไม่โหดว่ากันไปนะครับ สวยงามนะผมบอกก่อนเลยสวยงามมาก ถูกหวยรวยเบอร์ก็ พาหลวงพ่อไปห่มจีวรเลี่ยมทองเลยก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบนะ แต่จัดเป็นพระที่สวยนะจัดสร้างได้สวยเนียนนะเนียนสะอาดตาดี มีกล่องเดิมด้วยซองซีลยังไม่แกะเลยนะครับซองซีลยังไม่แกะเลยมีกล่องเดิม ไม่ต้องกลัวโกงนะร้านเปิดมา7 ปีเข้าไปดูลิงก์ที่ร้านได้ก่อนร้านเปิดมา7 ปีแล้วนะ ไม่ต้องกลัวโกงเหมือนใน Facebook แน่นอน <laughs> นะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งไม่ส่งวันอาทิตย์วันเดียวส่งวันเสาร์ครึ่งวันนะฮะส่งวันเสาร์ครึ่งวันส่งแบบ EMS ทั้งหมดนะครับเป็น EMS ทั้งหมดคือค่าจะส่งบวก50 บาทนะทุกชิ้นยกเว้นสั่งเกิน900ขึ้นไป900 999 1,000 บาทนั่นแหละ ส่งให้ฟรีส่งให้ฟรีทุกชิ้นนะถ้าเกิดเกิน 1,000 แล้วก็สั่งกี่ชิ้นก็ค่าส่งแค่50สั่งเป็นพันก็ค่าส่งให้50นะไม่คิดเพิ่ม เป็นพันชิ้นพันไม่คิดเพิ่มส่งไปเถอะ นะฮะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์ กับกดซับถ้าจะให้ดีกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่าจะได้ติดตามได้ทันท่วงทีนะได้ซื้อ เห็นสินค้ามีอะไรเข้ามาบ้างนะชอบอันไหนประกันให้ด้วยนะครับอันนี้ประกันให้ด้วย และประกันทะเลนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับบายแล้วก็ไป